อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ
เทศกาลไหว้บรรพชนนะคะ การจุดประทัดจะดีไหมคะอาจารย์
การจุดประทัดเนี่ย
ค่ะ
มีทั้งดีกับมีทั้งไม่ดี
ค่ะ
ถ้าเรารู้เรื่อง จุดอยู่ทุกไหน ในที่ที่เราไหว้หรือไหว้ที่บ้าน
ค่ะ
ไหว้ที่บ้านเราก็ต้องดูทิศทางของที่บ้าน
ค่ะ
ว่า มุมไหน ในยุคนี้ ของเราเนี่ย ทิศไหน จุดได้กับทิศไหนจุดไม่ได้
อืม
แล้วก็ มี ปีนี้เนี่ย ทิศไหนที่ติดอสูร กับทิศไหนที่ไม่ติดอสูร
อ๋อ ค่ะ
ทิศไหนที่เป็นมหาวิบัติ
ค่ะ
ทิศไหน ไม่ใช่มหาวิบัติ
ค่ะ
เราต้องเข้าใจพวกนี้
ค่ะ
แล้วไปจุดที่ตรงนั้นเนี่ย ไม่ติดมหาวิบัติ ตรงนั้นไม่ติดอสูร
ค่ะ
ตรงนั้น ไม่ติด
ดาวไม่ดี
เกี่ยวกับแตกสลายเกี่ยวกับดาวที่
ค่ะ
ที่มันไม่ดีมาอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
ที่มันจุดจุดประทัดไม่ได้
อืม
เพราะ เราต้องดูดาวยุคเราก็ต้องจะรู้ว่า มุมไหนเราจุดไม่ได้มุมไหนเราจุดได้
ค่ะ
เพราะงั้นถ้าถ้าจุดผิดมุม
ค่ะ
เราก็เดือดร้อนและเสียหายได้เพราะฉะนั้นไม่จุดดีฝ่า
อืม อ๋อ
จะได้ไม่ต้องมามีปัญหาเรื่องที่ไปจุดผิดที่
อ๋อ
ครับ
อันนี้รวมทั้งที่สุสานแล้วก็รวมทั้งไหว้ที่บ้านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดค่ะ
ไม่ว่าไหว้ที่ไหนก็แล้วแต่
ค่ะ แล้วถ้าเกิดบังเอิญเราจุดประทัดไปแล้ว แล้วเราไม่ทราบว่าดีหรือไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ต้องแก้ไขยังไงคะ
ก็จุดประทัดตรงไหนเนี่ย
ค่ะ
ก็ไปล้างอาถรรพ์ตรงนั้น
ไปล้างอาถรรพ์
ครับ
วิธีการล้างอาถรรพ์คืออะไรคะอาจารย์
คือ สิบสามเหรียญ
ค่ะ เหรียญบาทนะคะ
ข้าวสารหนึ่งกรัม
ค่ะ
เม็ดเกลือหนึ่งกรัม
ค่ะ
เกลือต้องเป็นเม็ด
ค่ะ
นะเกลือเม็ด
ค่ะ
หนึ่งกรัม
ค่ะ
รวมกัน
ค่ะ
แล้วก็ไปทำตรงไหนก็ไปสาดตรงนั้น
โปรย ค่ะ แล้วสาดได้เลยไหมคะอาจารย์
ดีที่สุด คือดูฤกษ์
ค่ะ
โดยใช้ฤกษ์ปฏิทินฮูลิน
ค่ะ
แล้ว ถ้าเราจะเร่งด่วน ฝ่านั้น
ค่ะ
ก็ใช้เวลาเที่ยง
เวลาเที่ยง
เวลาเที่ยงตรง
เที่ยงตรง
ครับ
และกรณีที่บางทีบ้านเราไม่ใช่บ้านเดียว เอ่อ คือบ้านเราไม่ได้จุดประทัด แต่ว่าเพื่อนบ้านเราตรงกันข้ามก็จุดประทัดนะคะอาจารย์ มีผลกระทบกับเราไหมคะ
มี
อ๋อ แต่เราไปห้ามเขาไม่ได้นะคะอาจารย์
ตอนนี้ ใช่
<chuckles>
เพราะฉะนั้น เรา
เราต้องล้างอาถรรพ์เหมือนกัน
ครับตอนนี้ เราก็ต้องดูว่า มุมของเราเนี่ยที่ใกล้กับ ที่เขาจุดประทัดเนี่ยอยู่ตรงไหน
ค่ะ ค่ะ
ควรจะใช้เป็นแบบนี้ ใช้เป็น น้ำขันหนึ่งแล้วก็
ค่ะ
ใส่สิบสามเหรียญเกลือหนึ่งกรัมข้าวสารหนึ่งกรัม
ค่ะ ค่ะ
แล้วใช้พรมเราไป ไป จุ่มแล้วไป ไปพรมตรงนั้นในทั่ว พอพรมเสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ
น้ำขันเนี่ยไปตั้งไว้ที่นั่นเลย
อ๋อ เราก็ต้องทำทุกปีเลยนะคะอาจารย์อันนี้ เพราะว่าเพื่อนบ้านเราก็มักจะมีการจุดประทัด
เออคือ ถ้าเพื่อนบ้านเขาทำ เราก็ต้องทำ
อืม
ถ้าเขาไม่ทำเราก็ไม่ต้องไปทำ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ดีที่สุดก็คือทางเราเองอะไม่ควรจุดประทัดนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ